เริ่มได้เลยอ่ะเอาเลยค่ะ
เรียนอาจารย์ที่เคารพและสวัสดีพี่น้องทันตาภิบาลทุกท่าน วันนี้กลุ่มของเรานำเสนอหัวข้อสัมมนาเรื่อง ความก้าวหน้าของทันตาภิบาล โดยใช้ชื่อหัวข้อว่า ดินแดนสนธยาทันตาภิบาลไทย ชี้ทันตาภิบาลหัวใจบริการทันตกรรมพื้นที่ห่างไกล แต่ไร้ตำแหน่งบรรจุก้าวหน้าต่ำ ทุกท่านอาจจะเคยเห็นและได้ยินข้อความดังกล่าวจนคุ้นเคย แต่ดิฉันเชื่อว่าในข้อความดังกล่าวนั้น มันสร้างคำถาม108ในใจของทุกคน บางคนอาจจะหาคำตอบได้ หรือยังหาคำตอบไม่ได้ก็ตาม แต่วันนี้กลุ่มเรามีคำตอบที่เป็นข้อเท็จจริง ข้อคิดเห็นและข้อเสนอแนะ ให้กับทุกท่านได้รับฟังกันค่ะ เป็นเวลาเกือบ100 ปีแล้ว ที่อาชีพทันตาภิบาลนี้เกิดมาในประเทศนิวซีแลนด์เป็นแห่งแรก ในประเทศไทยเริ่มผลิตในปี 2511 ที่วสสชน ในปี 2513 เป็นรุ่นแรกที่จบและได้รับการบรรจุเป็นข้าราชการ ในปี 2537 มีการก่อตั้งทันตแพทยสภาขึ้น ทำให้เกิดพรบวิชาชีพทันตกรรม ทำให้ทันตภิบาลไม่สามารถทำหัตถการนอกเหนือจากสถานบริการภาครัฐได้ ในปี 2540 ถึง 2543 มีการปฏิรูประบบราชการ มีมาตรการปรับลดอัตรากำลังคนภาครัฐ ในปี 2555 ทันตแพทยสภาปรับบทบาทและสมรรถนะของทันตภิบาล โดยให้ลดงานบริการทันตกรรมพื้นฐานลง พร้อมกันนั้นก็มีมติคณะรัฐมนตรีเร่งผลิตทันตภิบาล 2 ปีหรือบิ๊กล็อตลงไปสู่รพสต.ก่อให้เกิดการค้างท่อบรรจุข้าราชการในวงกว้าง จนนำไปสู่การประท้วงของทีมสหสาขาวิชาชีพในปี 2556 แม้ว่าทันตภิบาลจะมีมาเนิ่นนานแล้ว แต่ปัญหาใหญ่ก็ยังคงเป็นเรื่องของการบรรจุเป็นข้าราชการ และความก้าวหน้าในวิชาชีพ ตลอด 20 ปีที่ผ่านมานี้ ปัญหาดังกล่าวส่งผลให้ทันตภิบาลมากกว่า 2,800 กว่าคน เปลี่ยนสายงานหรือลาออกไปประกอบอาชีพอื่น
ประเด็นข้อเท็จจริงนะครับ สถานการณ์อัตรากำลังทันตภิบาล จากข้อมูลรายงานในระเบียบวาระประชุมคณะกรรมการบริหารตำแหน่งสำนักปลัดกระทรวงสาธารณสุขวันที่ 16 มกราคม 2563 ที่ผ่านมา มีข้อมูลรายงานว่าทันตภิบาลมีทั้งหมด 7,288 คน แบ่งเป็นข้าราชการ 5,254 คน คิดเป็น 3 ใน 4 หรือ 72% ไม่ได้เป็นข้าราชการ 2,034 คน คิดเป็น 1 ใน 4 ของทันตภิบาลทั้งหมด จากมาตรการการบริหารจัดการกำลังคนภาครัฐปี 2562 ถึง 2565 ของคปล.ระบุแนวทางการใช้อัตรากำลังตามภารกิจส่วนราชการ ซึ่งกำหนดให้ทันตภิบาลอยู่ในกลุ่มของภารกิจสนับสนุน สามารถมีกรอบอัตรากำลังการเป็นข้าราชการได้ 50 ถึง 75% ทุกท่านสังเกตตัวเลข 50-75% นะครับ เพราะว่ามีความสำคัญ ในส่วนที่คปล.และกพ.ใช้เป็นกรอบในการบรรจุข้าราชการของทันตาภิบาลของเรา ซึ่งในสถานการณ์ปัจจุบันตามที่ผมรายงานตัวเลขไปแล้วข้างต้นว่า เรามีทันตาภิบาลที่เป็นข้าราชการคิดเป็น 72% แล้วนะครับ ขาดอีกแค่เพียง 3% เท่านั้นครับ ก็จะไปแตะที่ตัวเลข 75% ซึ่งเป็นกรอบ อัตราข้าราชการขั้นสูงที่คปล.ได้กำหนดไว้ ถามว่าตัวเลข 3% คืออะไร 3% คือโอกาสนะฮะคือโอกาสที่คนน้องที่ยังไม่ได้บรรจุจะมีโอกาส ได้รับการบรรจุเป็นข้าราชการนะครับ เมื่อคำนวณจาก 3% ออกมาเป็นตัวเลขนะครับ จะได้เท่ากับ 212 คนโดยประมาณนะครับ แน่นอนครับถ้าถูกจัดสรรลงไปในเขตสุขภาพทั้ง 12 เขตอย่างเท่าเทียมกัน จะได้เขตละ 16-17 คน เขตสุขภาพ11นั้นจะประกอบไปด้วย 6 จังหวัดนะครับ แต่ละจังหวัดจะได้รับการจัดสรร 2 คน จังหวัดละ 2 คนนะครับ โดยประมาณ ประเด็นที่ 2 การกำหนดตำแหน่งนวกทันตสาธารณสุข กพ.มีมติไม่อนุมัติตำแหน่งนี้เพิ่มนะครับ เนื่องจากมีความทับซ้อนกับตำแหน่งนวกสาธารณสุขเดิมอยู่แล้ว อ้างตามหนังสือว832/2555 ประเด็นที่ 3 การกำหนดตำแหน่งจพ.ทันตะอาวุโส เป็นเรื่องที่ยากมากครับที่จะได้ขึ้นในตำแหน่งดังกล่าว เนื่องด้วยติดเงื่อนไขที่ว่าด้วยต้องมีลูกน้องภายใต้การบังคับบัญชา ที่ต้องเป็นข้าราชการ พนักงานราชการ พนักงานของรัฐจำนวน 4 คนขึ้นไป อ้างตามหนังสือว2/2558 ประเด็นที่ 4 ใบประกอบวิชาชีพ ทันตาภิบาลในปัจจุบันยังไม่สามารถที่จะขอใบประกอบวิชาชีพได้ เนื่องจากพรบวิชาชีพทันตกรรมปี 2537 มาตรา 12 วรรค 2 ได้กำหนดคุณสมบัติไว้อย่างชัดเจนว่า ผู้สมัครนั้นจะต้องมีความรู้ในวิชาชีพทันตกรรม โดยได้รับใบปริญญาหรือประกาศนียบัตรในวิชาชีพทันตแพทยศาสตร์ จากสถาบันการศึกษาที่ทบวง มหาวิทยาลัย หรือทันตแพทยสภารับรองเท่านั้น
กลุ่มของเราก็ยังเกิดความสงสัยว่าทันตาภิบาลที่ยังคงปฏิบัติงานอยู่ มีความคิดที่จะย้ายเปลี่ยนสายงานและลาออกหรือไม่ จึงทำแบบสอบถามขึ้นมา พบว่าผู้ตอบแบบสอบถามส่วนใหญ่ เป็นเพศหญิง81%อายุเฉลี่ย 31 ปี อายุงานเฉลี่ย 10 ปี เมื่อแบ่งตามประเภทการจ้างงานพบว่าเป็นข้าราชการ60%รองลงมาได้รับการจ้างเป็นพนักงานกระทรวงสาธารณสุข32%ส่วนที่เหลือคือลูกจ้างชั่วคราว ผู้ตอบแบบสอบถามมีความประสงค์ย้ายเปลี่ยนสายงาน49%มีความประสงค์ลาออก29%เมื่อถามเหตุผลของผู้ตอบแบบสอบถามที่มีความคิดย้ายเปลี่ยนสายงานและลาออกพบว่า55%เป็นในเรื่องของการขาดความก้าวหน้าในการปฏิบัติงาน10%เรื่องระบบค่าตอบแทนที่ไม่เป็นธรรม9%เรื่องของการไม่ได้รับการบรรจุเป็นข้าราชการ เมื่อเราสอบถามกลุ่มที่ย้ายเปลี่ยนสายงานแล้วและลาออกแล้วพบว่ากลุ่มที่ย้ายเปลี่ยนสายงานแล้ว2ใน3คนมีเหตุผลที่ทำให้ย้ายเปลี่ยนสายงานเป็นในเรื่องของการขาดความก้าวหน้าในการปฏิบัติงาน กลุ่มที่ลาออกแล้ว1ใน4คนมีเหตุผลที่ทำให้ลาออกคือเรื่องของการไม่ได้รับการบรรจุเป็นข้าราชการ จากข้อมูลแล้วเราจะสามารถทำนายได้ว่าในอนาคตตำแหน่งเจ้าพนักงานทันตสาธารณสุขอาจจะหายไปจากประเทศไทยทำให้ในปัจจุบันเรามีคณะทำงานเกี่ยวกับเรื่องของความก้าวหน้าของทันตาภิบาลต่างๆมากมายแต่กลับไม่ได้ร่วมแลกเปลี่ยนเพื่อขับเคลื่อนไปด้วยกันทั้งๆที่มันเป็นส่วนสำคัญและเป็นพลังหลักในการเคลื่อนไหวทางสังคมขณะเดียวกันถ้าเราเชื่อมโยงข้อมูลแล้วก็เคลื่อนไหวทางสังคมที่ทำให้ภาคการเมืองต้องรับไปดำเนินการต่อเพื่อปรับเปลี่ยนในเชิงระบบโครงสร้างโดยประเด็นที่กลุ่มเราอยากให้เกิดเป็นกติกาสังคมก็คือในเรื่องของการบรรจุทันตาภิบาล2 ปีให้ครบ 100% 2 ก็คือเรื่องของการกำหนดตำแหน่งนักวิชาการทันตสาธารณสุขในกพ.เพื่อให้เจ้าพนักงานทันตสาธารณสุขเดิมที่ได้ติดศึกษาต่อ 4 ปี และน้อง 4 ปีที่ได้จบมาได้รับการจ้างตามความรู้ที่เรียนมาเกิดการเลื่อนไหลอย่างเป็นระบบแต่ถ้าหากยังไม่มีการกำหนดตำแหน่งนักวิชาการทันตสาธารณสุขก็อยากให้หยุดผลิตทันตาภิบาล 4 ปีไปก่อนจนกว่าจะสามารถกำหนดตำแหน่งดังกล่าวได้สุดท้ายเป็นเรื่องของใบประกอบวิชาชีพอยากให้เกิดการแก้ไขพระราชบัญญัติวิชาชีพทันตกรรมพ.ศ. 2537 เพื่อให้ทันตาภิบาลมีใบประกอบวิชาชีพเป็นของตนเองสามารถรับผิดชอบตนเองได้หากมีความผิดพลาดเกิดขึ้นและสามารถออกหน่วยทำฟันที่โรงเรียนได้สุดท้ายนี้แม้ว่าการแก้ไขในเรื่องของความก้าวหน้าจะต้องใช้เวลานานและริบหรี่มากก็ตามแต่กลุ่มของพวกเราก็อยากมอบท่อนหนึ่งในบทเพลงความฝันอันสูงสุดให้แก่ทันตาภิบาลทุกท่านเพื่อเป็นแรงใจในการปฏิบัติงานต่อไป ไม่ท้อถอยคอยสร้างสิ่งที่ควรไม่เลรวนภาวะผวังคิดกังขาไม่เคืองแค้นน้อยใจในโชคชะตาไม่เสียดายชีวาถ้าสิ้นไปสวัสดีค่ะ
เท่ว่ะ <laughs> โอเค
เนื้อหาอยู่ตรง QR code นะคะอาจารย์เผื่อมีใครอยากได้เป็น reference
เป็น paper ที่เอามาใช้
อ่าโอเค
เอกสารที่หามันมีเพิ่มเติมกว่านี้เยอะอยู่ค่ะเผื่อมีใครอยากได้
นี่
ยิงเลยค่ะ
ยิงเลยค่ะยิง
<laughs>
โอ้โหยอดเยี่ยมโอเค อ้าวเชิญ เชิญครับท่านใดอยากจะ ถามเสนอแนะ เชิญเลย